สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin ในช่วงนี้นะครับ เรียกได้ว่างานหินงานยากมากๆนะสำหรับคนที่เป็น speculative speculation นะครับในการหาระยะในการเทรดเพื่อเก็งกำไรเนาะส่วนต่างของราคาเนี่ยตลาดมันไม่ค่อยมีการ drive เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้มีการเลือกทางเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้ซึมซึมเซ็งๆนิดนึงนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยได้มีการเปิดเผยมาหมดแล้วนะความกังวลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งเงินเฟ้อนะฮะรอบล่าสุดแล้วก็ในฝั่งของอัตราดอกเบี้ยที่ทางเฟดได้มีการประกาศคงดอกเบี้ยไว้ตามที่คาดการเลยนะแต่ตลาดก็กลับมีแรงทุบเกิดขึ้น แล้วก็drop ลงมาซึมๆนะครับดังนั้นเนี่ยระดับโซนเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่น่าจะใกล้เลือกทางแล้วผมว่านะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเบื่อเบื่อมากๆเซ็งๆมากๆนะครับอาจจะเป็นต้นเทรนด์ของการ drive ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งก็ได้นะครับรวมถึงในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงสัญญาณในเทคนิคเล็กๆกันด้วยนะฮะแล้วก็ในฝั่งทรัพย์สินอื่นๆด้วยรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวรีบดูกันคลิปครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Infinox โบรกเกอร์ชั้นนำที่เปิดมานานกว่า 10 ปีจากประเทศอังกฤษ มาพร้อมแอปพลิเคชันใหม่ IX Social แอป Copy Trade อัตโนมัติ ใช้ง่ายไม่ต้องเฝ้ากราฟ สร้างผลตอบแทนเหมือนมืออาชีพ โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @InfinoxThailand
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนละหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับ และใครอยากเข้าไปคุยต่อในไลฟ์แชท Discord Telegram นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในชั่นการเทรดนะครับแบบเรียลไทม์ในชุมชนนะครับ เพื่อนสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะฮะตอนนี้ในฝั่งของ Fear and Greed Index นะครับเพื่อนๆ drop ลงมาแถวโซน 44 แล้วนะ จากเมื่อวาน 47 นะครับ ตอนช่วงที่อาทิตย์ก่อนเนี่ยก็ประมาณ 46 นะ ซึ่งตอนนี้มัน drop ลงมาจากตลาดที่มันค่อนข้างซึม แล้วก็มาเบี่ยงเบนมาในฝั่งของความกลัวค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเปิด position เองนะผมยังกลัวๆเสียวๆนะช่วงนี้นะครับว่ามันจะ drop ลงมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะ make new low ได้นะครับ อันนี้ก็ยังเสียวๆเนี่ยนะ อันนี้เป็นความรู้สึกของตัวเองนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะบ่งบอกถึง feeling ของตลาดประมาณหนึ่งนะว่าคนส่วนใหญ่ นะครับอาจจะยังรู้สึกแบบวิวช่วงนี้อยู่แล้วก็กลัวๆเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย risk reward ในการเปิด position นะครับฝั่งขา long เนี่ยน่าจะมีเยอะกว่านะครับอันนี้เปรียบเทียบจากทางฝั่งจิตวิทยาหรือว่าความรู้สึกของเรานะอ่ะคราวนี้มาดูในฝั่งของตัวเลขต่างๆ ที่ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่ล่าสุดเฟดได้มีการคงดอกไว้นะครับครั้งต่อไปอีก 38 วันนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยโพเขาพุ่งไปก่อนเลยสำหรับการคงดอกนะที่ 73.7 นะครับครั้งก่อน 99%เลย แล้วก็เฟดก็ได้มีการคงดอกไว้นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูรอบถัดไปนะว่าจะเป็นยังไง แต่อาจจะมีเอฟเฟกหรือว่าผลกระทบจากตัวเลขอื่นๆนะครับที่ทำให้เฟดเปลี่ยนมุมมองก็ได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอ่ะคราวนี้ล่าสุด มีข่าวที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันผมรอข่าวนี้มาระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็คือ JP Morgan เนี่ยได้มีการวิเคราะห์นะครับคาดการณ์ราคาน้ำมันว่ามันจะ slug slug ก็คือการพุ่งขึ้นไปนะครับไปทำการ break high ก่อนหน้า แล้วก็ไปแตะแถวประมาณ 150 เหรียญนะครับซึ่งตัวในฝั่งน้ำมันเนี่ยเราได้มีการอัปเดตนะครับตัวเทคนิคหรือว่ามุมมองเนี่ยว่ามันจะ bullish มาค่อนข้างนานแล้วนะแต่ในฝั่ง JP Morgan เพิ่งมาพูดตอนนี้นะครับก็พอผมเห็นข่าวนี้นะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยแปลกๆแล้วเว้ยผมอาจจะต้องลดพอร์ตน้ำมันหรือเปล่านะครับในการถือพวกหุ้นพวกสต็อกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเราลองดูนะเพื่อนในฝั่งของน้ำมันเนี่ยดัชนีเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมแล้วก็เราได้มีการอัปเดตเรื่อง bullish ในการเบรกตั้งแต่ด้านล่างละแถวประมาณ 72 นะครับที่จริงผมเก็บพวกหุ้นต่างๆน้ำมันเนี่ยตั้งแต่แถวประมาณ 60 กว่าละนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะเพื่อนตอนนี้ในภาพ day เนี่ยมันยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับ JP Morgan ออกมาพูดก่อนละแต่ถ้าเกิดภาพ day เริ่มมี divergence เกิดขึ้นเนี่ยผมอาจจะทยอยลด position นะครับในฝั่งของตัวหุ้นน้ำมันนะซึ่งตรงนี้มันมีต้าน นะครับแถวประมาณ 93 อยู่ แล้วก็ด้านบนนะที่ผมมองเห็นก็คือ high ก่อนหน้านะครับประมาณ 120 นะครับในภาพ day เนาะซึ่งถ้าตอนนี้เราดูในฝั่งภาพ week เนี่ย ราคามันก็ยังเขาเรียกว่าเชิดอยู่นะครับมันเชิดอยู่ดัชนีมันก็ยังเชิดอยู่ แล้วก็ภาพ week ที่ปิดไปตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีลักษณะของการเทขายที่รุนแรงเท่าไหร่ แต่อาจจะเป็นหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าแต่โซนนี้ไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่ละนะครับเพราะว่ารายใหญ่อาจจะเริ่มอยากเคลียร์ของนะสำหรับมุมมองผมนะครับในฝั่งภาพมันก็ยังดูbullish อยู่นะครับก็มีโอกาสนะที่จะขึ้นไป test แถว high ก่อนหน้านะที่เขาได้มีการพูดไว้นะครับแถวประมาณ 100 กว่าๆแล้วจะเบรกขึ้นไปประมาณ 150 อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาแถวโซนนี้ผมอาจจะมาดูสัญญาณการอ่อนแรงนะครับในภาพมันอีกทีหนึ่งก็อาจจะเคลียร์เยอะๆ หรือว่าอาจจะ switch position มาเปิด position ทางฝั่ง short บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้ในฝั่งของคริปโตเคอเรนซี bitcoin นะฮะญี่ปุ่น นะครับโนมุระแบงค์นะครับของญี่ปุ่นเนาะก็ได้มีการอัปเดตถึงแผนต่างๆ ว่าเขาว่าจะมีการเปิดตัว Bitcoin Fund ออกมา ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับเป็นข่าวดีนึงแต่ในฝั่งของ Market Cap ของญี่ปุ่นเนี่ย ตัวคนที่เข้าไปเทรดเข้าไปลงทุนเนาะในฝั่ง Bitcoin อาจจะยังไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับทางฝั่ง US หรือว่าทางฝั่งจีนนะครับแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีอีกหนึ่งอันนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันอ่ะคราวนี้เรามาวิเคราะห์ตลาดอื่นกันบ้างนะก่อนที่จะไปเจาะลึกในฝั่ง Bitcoin นะครับดาวโจนส์เนี่ยภาพ day นะครับตอนวันศุกร์นะปิดไปก็ลบประมาณ100กว่าจุดนะครับในฝั่งของ NASDAQ ก็บวกนิดหน่อยทรงๆอยู่แต่ในภาพมันเนี่ยก็มีแรงเทขายเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเราดูจากในฝั่ง RSI เนี่ยเพื่อนแถวๆโซนเนี้ย น่าจะเป็นลักษณะของการ correction นะครับเพราะว่ายังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงหรือว่า make new high เกิดขึ้นนะครับดาวโจนส์ก็เหมือนกันนะน่าจะเป็นลักษณะของการ correction นะครับในขาของเดือน 2 เดือนนี้นะครับเพราะว่าหลายๆอย่างออกมาหมดละนะครับน่าจะมีลักษณะของการ sell on fact เกิดขึ้นนะครับน้ำมันเมื่อกี้เราพูดไปละ DXY นะครับมาดูนิดนึงเป็นไง DXY เนี่ยเทรนค่อนข้างแข็งเลยนะเทรนค่อนข้างแข็งเลยเพราะภาพมันเนี่ย sideway อยู่ในกรอบตรงนี้มาระยะเวลาประมาณหนึ่งนะเกือบครึ่งปีได้นะเพื่อนถ้าลองนับแท่งดู 1 2 3 นะครับ6-7 เดือนนะครับตรงนี้มีการเบรกขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดดูในฝั่งภาพ day เนี่ยก็ค่อนข้าง bullish เลยนะครับ bullish ประมาณหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น ก็อาจจะมีการ sideway เกิดขึ้นได้นะครับในฝั่งของ DXY นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะคราวนี้ในฝั่งของทองคำเนี่ยถามว่าในช่วงระยะเวลาตอนนี้นะถามว่าเทรดยากไหมเทรดไม่ค่อยยากนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูนิดนึงว่าเป็นยังไงทองคำเนี่ยมีสัญญาณ divergence ให้เห็นไหมก็นิดนึงนิดนึงนะครับแต่ divergence ตรงนี้มันตอบรับตัว divergence ตรงนี้คือราคามัน sideway นะครับมันไม่ได้ drop ลงไปเร็วๆเลย ซึ่งแนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยนะในฝั่งภาพมันนะทองคำก็คือประมาณ 1,600นะครับไม่ควรหลุดแล้วก็ low ก่อนหน้าแถวมัน1,811นะครับ1,811นะครับแล้วก็แถวโซนนี้มัน sideway มาดังนั้นเนี่ยบ่งบอกว่าเหมือนสะสมพลังเพื่อที่จะ break high ต่อ แต่การ break high ตรงนี้มันต้องเบรกแบบแรงมากๆ แล้วก็ทะลุนะในฝั่ง RSI แถวประมาณ 85 ขึ้นไป ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดจะ break high ตรงนี้เดือนที่มีการปรับตัวเบรกขึ้นไปจริงๆเนี่ยมันต้องรุนแรงมากๆแล้วในฝั่งทองคำนะครับก็มอนิเตอร์กันแล้วกันเนาะผมก็มองแบบนี้มองว่าน่าจะ make new high นะครับในฝั่งทองคำนะอ่ะคราวนี้เพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปเทรดทองก็สามารถไปดูรายละเอียดนะใต้คลิปด้านล่างได้นะครับแล้วก็เข้าไปแจมในฝั่ง Discord กันได้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่ง Bitcoin กันบ้างเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ Bitcoin เนี่ยภาพมันนะเพื่อน ดูในกรอบไกลๆก่อนแล้วกันภาพมันเนี่ยเพื่อนดูนิดนึงว่าการปรับตัวของเขาเนี่ยมันยังยก low เรื่อยๆ ซึ่งการยก low เนี่ยมันค่อนข้าง healthy เนาะสำหรับมุมมองเทคนิคนะครับถ้า make new low เนี่ยผมเคยเตือนเพื่อนหลายๆรอบแล้วว่าอย่าเข้าไปยุ่งเข้าไปสนใจในฝั่งคริปโตที่ make new low นะครับมันจะทำให้เราเจ็บตัว แต่ในฝั่ง Bitcoin ก็ยังยก low อยู่ดังนั้นเนี่ยก็ยังเป็นตัวแรกตัวใหญ่ที่สุด แล้วก็ยัง healthy ที่สุดอยู่นะครับในตอนนี้นะซึ่งถ้าเราดูลักษณะของ wave ในการปรับตัวลงตรงนี้มันเป็นขาของ correction ถูกไหมเห็นชัดเจนนะว่าเป็น 3 ขาคือ drop มาเป็น A ขึ้น B แล้วก็ลง C ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เรา forecast ว่าน่าจะจบละนะครับคราวนี้เราลองมาเจาะลึกๆกันว่าการปรับตัวขึ้นมารอบนี้มันมีโอกาสเป็นลักษณะของ impulse หรือว่า motive ใช่ไหมที่ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นการย่อ ซึ่งจะย่อลึกหรือเปล่า หรือว่าจบขาหนึ่งตรงนี้แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาดูกันในเคส1เคส2ที่เราได้มีการวิเคราะห์กันไว้นะครับ ผมวิเคราะห์ไว้ค่อนข้างลึกประมาณหนึ่งนะ เคสแรกเลย ดูภาพมันก่อนเลยกันภาพมันเนี่ยตอนนี้ในฝั่งเส้นค่าเฉลี่ยนะเพื่อน มันมีการปรับตัวกดลงมาแล้วอีกประมาณ 6 วันเนี่ยถ้าเกิดยังไม่สามารถปรับตัวดึงกลับขึ้นไม่ได้นะครับยังตึงๆอยู่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่จะ drop ลงต่อได้นะครับในภาพมันนะในภาพ week นะครับภาพ week เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าปิดโซนนี้นะมันจะเป็นลักษณะของการขึ้นไป reject เส้นค่าเฉลี่ยพวกนี้แล้วก็ไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่เห็นสัญญาณการตัดเกิดขึ้นเนาะดังนั้นเนี่ยก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเปอร์เซ็นต์มันจะมีการปรับตัวเบรกขึ้นไปได้ ขึ้นมายืนแถวประมาณ 28,000 หรือว่าแถวประมาณ 28,000 8,500 29,000 30,000อะไรเงี้ยนะครับค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดถ้าดูจากจิตวิทยาตลาดนะค่อนข้างเงียบเลย แล้วก็ในฝั่งหุ้น ต่างประเทศต่างๆเนี่ยก็มีการ break new high แล้วก็ สื่อต่างๆก็ได้มีการพูดคุยเนาะถึง หุ้นต่างประเทศที่ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency เนี่ยเงียบกริบเลยนะซึ่งผมค่อนข้างชอบ feeling ของการเงียบแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอ่ะคราวนี้ในฝั่งภาพ day เพื่อนๆเรามาดูภาพ day นะครับภาพ day เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันออกข้างมาประมาณ 3-4 วันละหลังจากที่โดนกดลงมาเฟดได้มีการคงดอกใช่ไหมแล้วก็กดลงมาซึ่งจริงแล้วเนี่ยเฟดคงดอกตลาดน่าจะต้องตอบรับดีด้วยแต่ตอนนี้มันกดลงมามันก็เหมือนเป็นลักษณะของการ sell on fact ของก้อนเนี่ยที่ขึ้นมานะครับแล้วตอนนี้ก็แบบตึงๆงงๆอยู่ว่าจะเอายังไงนะฮะแล้วหลายๆคนเนี่ยมองอีกมุมนึงแล้วว่าเฮ้ยตลาดเนี่ยน่าจะไม่มีแรงแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมได้ดูพวกข่าวสารต่างๆเนาะในฝั่งต่างประเทศก็ค่อนข้างเงียบค่อนข้าง drop นะครับคราวนี้ในมุมมองของเราเนี่ย การปรับตัวเป็นลักษณะของ 5 ขยายเนาะเพื่อนหรือว่ากำลังขึ้น wave ชุดใหม่ของ wave 5เนี่ยที่ยังไม่ขยายนะก็มองได้เหมือนกันตอนนี้ผมมองลักษณะเคสนี้นะเพื่อนก็คือขึ้นมาเนี่ย1 2 3ใช่ไหม แล้วก็ตรงเนี้ยมี ลักษณะการ correction มาเป็น4ก็ได้แล้วตรงนี้ขึ้นเป็น1แล้วตรงนี้กำลังย่อ2จบไปแล้วกำลังขึ้น5ขยายอยู่อีกอันนึงก็คือ4ยังไม่จบแล้ว4มาจบตรงนี้นะครับ4มาจบตรงนี้ปุ๊บตรงนี้กำลังเกิดเคสของการปรับตัวขึ้นใน wave เล็กๆชุดใหม่ นั้นเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนดูว่าเฮ้ยชุดนี้การปรับตัวขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเป็น1ก็ได้นะครับย่อมานี้จะเป็น2ที่เรากำลังอยู่นะตอนนี้ซึ่ง feeling ของ wave 2เนี่ย มันจะเป็น feeling ของความน่าเบื่อนะครับแล้วก็ความสิ้นหวังที่แบบคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะ drop ลงต่อแล้วไม่น่าจะขึ้นต่อได้อะไรเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะมีการปรับตัวเบรกขึ้นมาซึ่งการเบรกตรงนี้มันจะเป็นfeeling เหมือนคนไม่คาดคิดว่าจะขึ้นนะครับอันนี้คือลักษณะของการ starting ของ wave 2ขึ้น3นะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะย่อ2แล้วกำลังขึ้น3อยู่นะฮะมีโอกาสค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่ง มันจะต้องทำอะไรทำการเบรกใน time frame เล็กๆแนวต้านแนวนอนเนี่ยขึ้นไปนะครับค่อยๆเบรกขึ้นไปเช่นตรงนี้ขึ้นมาจะเป็น1ใช่ไหมย่อเป็น2กำลัง ขึ้น wave 3ซึ่ง wave 3เนี่ยก็จะมีย่อเล็ก1 2เล็กถูกป่ะแล้วก็เบรกปืดขึ้นไป แล้วก็เบรกขึ้นต่อหรือว่าจะย่อก่อนก็ได้แล้วก็เบรกขึ้นอีก นะครับซึ่งแนวต้านเนี่ยก็จะมีแถวประมาณ276 272แล้วก็ด้านบนแถวประมาณ285นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งซึ่งตอนช่วงนี้ถามว่ามันเทรดยากไหมเทรดยากนะเพราะตลาดมันนิ่งใช่ไหมมัน sideway อยู่ในกรอบมันนิ่งนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงระยะเวลาของการแข่งด้วยดังนั้นเนี่ย เราจะหาระยะในการเทรดนะครับ ของตัว percentage ที่เราจะต้องทำการสู้เขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากประมาณหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยกิจกรรมเดี๋ยวเพื่อนดูกิจกรรมนิดนึงผมก็ลืมเปิดหน้า landing page ไว้เนาะเพื่อนๆสามารถมาแจมกันได้นะครับของ Trade Live Pro ของ OKX นะครับตรงนี้ก็ จะสิ้นสุดวันที่3นะครับ October เนาะซึ่งตอนนี้เพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาแจมก็ search ชื่อนะลองทุนแล้วก็กดเข้าร่วมได้เลยเดี๋ยวผมจะต้องทำการ confirm ให้นะฮะซึ่ง percentage ตอนนี้ของทีมเรานะก็เฉลี่ยที่ประมาณ 17% ตั้งแต่เริ่มมานะครับตั้งแต่เริ่มมาประมาณ 2-3 วันนะลำดับอยู่ที่ ranking 53นะตอนนี้ก็พยายาม วางแผน <laughs> ให้มันเทรดได้ถูกทางเนาะซึ่งอาจจะแบบทรงๆ sideway อยู่เนาะสำหรับตัวพอร์ตของผมเองนะครับก็สามารถมาแจมร่วมกันนะมาช่วยกันดึงได้นะคราวนี้ในฝั่งพอร์ตเราเนาะที่เราได้มีการแข่งขันด้วยแล้วก็พอร์ตที่เราใช้ในการเทรดส่วนตัวด้วยนะครับที่ผมแยกเงินไว้ตรงนี้นะฮะก็ยังสวิงอยู่ในกรอบอยู่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูภาพ day นะ swing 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 อยู่นะเห็นไหมแล้วถ้าเกิดดูในฝั่ง position นะครับตอนนี้ก็มีดอดาวอยู่บ้างนะครับดอดาวอยู่บ้างแล้วก็ในฝั่งดอทด้วยแล้วก็ในฝั่งของ SAND ล่าสุดผมได้มีการอัปเดตนะครับสัญญาณในการเปิดของตัว BNB ไปนะครับเพื่อนสามารถมาแจมกันได้ก็แปะ pin มาในนี้นะครับในห้อง OK Signal นะครับตอนนี้ที่เปิดเนี่ยมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับตัว main เนี่ย Bitcoin Doge Sand BNB นะครับซึ่ง list เนี่ยผมได้มีการอัปเดตไว้ละว่า 3% 3.5 8% 6% กว่าๆเพื่อนๆต้องไปคำนวณเลเวลเลกันเองคำนวณเงินในการวาง position กันเองนะครับซึ่งพอเปิดเสร็จปุ๊บผมก็ได้มีการอัปเดตไว้ตอนนี้ SAND จะเป็นตัวแบกของพอร์ตอยู่นะซึ่งตัวอื่นก็ยังดึงๆอยู่นะครับ SAND ก็บวกขึ้นมาอยู่นะในฝั่ง BNB ก็เพิ่งเปิดไปนะครับก็พยายามอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาแจมกันก็เข้ามากรอกนะครับ UID ของ OKX ในห้อง OKX Member นะครับแล้วเดี๋ยวจะสามารถเข้าไปในห้อง OKX Signal ในฝั่งของตัว OKX File เพื่อทำการวางแผนนะครับเอาไฟล์ไปวางแผนการเงินได้ในภาพรวมนะของการใช้ชีวิตเลยนะมันไม่ใช่แบบแค่ช่วงระยะเวลาของการเทรดเฉยๆนะครับแต่มันเป็นช่วงของไทม์ไลน์ทั้งชีวิตของเรานะครับแล้วก็ได้มีแผนในการเกษียณนะด้านขวาให้กับเพื่อนๆด้วยว่าเราจะ planning เนี่ยทรัพย์สินของเรายังไงบ้างนะครับรวมถึงในแต่ละพอร์ตที่ผมแยกไว้ไม่ว่าจะเป็น Safe Asset Risk Asset นะครับแล้วก็ในแต่ละกลยุทธ์สำหรับการ scalping ในการเทรด future เนี่ยก็จะมีพารามิเตอร์ต่างๆให้เพื่อนสามารถไปคำนวณ leverage ได้คำนวณ position โดยรวมของพอร์ตได้นะครับซึ่งสามารถเข้ามาดาวน์โหลดในนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้มี ไฟล์วิดีโอนะที่อธิบายถึงวิธีการใช้งานในแต่ละกลยุทธ์ไว้ให้กับเพื่อนๆละนะครับสำหรับใครที่ใช้ไฟล์แล้วงงๆนะก็มาดูตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับมีประมาณ 4-5 คลิปเนาะอ่ะก็อย่าลืมเข้ามาแจมกันแล้วกัน คราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับในฝั่งของมุมมองเทคนิคนะว่าตอนนี้เรามองยังไงนะครับ ผมเนี่ยค่อนข้าง bullish นะครับค่อนข้าง bullish นะฮะแล้วก็คิดว่าแถวโซนนี้น่าจะเป็น 2 ย่อยได้นะเพราะว่า feeling เนี่ยผมดูในกลุ่มต่างๆเนี่ยเงียบกริบเลย <laughs> ไปดูสื่อต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยพูดถึงตลาดกันช่วงนี้เงียบๆแบบ drop กันนะครับซึ่งผมคิดว่าต้นเทรนด์เนี่ยมันจะมี feeling แบบเนี้ยทุกๆรอบเลยนะครับอย่างช่วงก่อนหน้านี้ ช่วงนี้ก็เงียบนะครับช่วงที่ตัวBinance โดนแบน Binance โดนฟ้องร้องอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีการ delist เหรียญต่างๆเนี่ยตรงนี้เงียบมากนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยตลาดมีการ bullish ปรับตัวเกิดขึ้น แล้วก็มีข่าวตามมาเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเนาะว่าจะเป็นที่คิดหรือเปล่า คราวนี้ถ้าเกิดให้เป็นเคสนี้เนี่ยมีการปรับตัว drop ลงเนี่ยผมก็มีเคสนี้ให้มองเหมือนกันเนาะแล้วก็อาจจะสวิปมาเทรดได้เหมือนกันนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ยังมอง half half อยู่ 50-50 อยู่นะครับแล้วก็การปรับตัวตรงนี้มีโอกาส ที่จะเป็นขา B นะครับเพื่อที่ขึ้น C อยู่ ซึ่งB ขึ้น C ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ correction B ของ wave ใหญ่ แล้วก็ drop ลงไปไปจบ C ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็น A แล้วก็ขึ้น B แล้วก็ลง C นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน ซึ่งถ้ามันจะขึ้น B หรือว่ามันจะขึ้นเป็น wave ใหม่ในฝั่ง Impulse เนี่ย เราก็เทรดในฝั่งขาขึ้นมันก็ดูมันมีเปอร์เซ็นต์ในการเทรดมากกว่านะครับอ่ะคราวนี้ในฝั่งของ trend line นะครับยังเหมือนเดิมเลย trend line เนี่ยมันก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปเนาะมันก็จะมีแนวต้านแนวเดิมเลยก็คือแนวนี้นะครับคนเนี่ย fail จากแนวนี้กันค่อนข้างเยอะ ก็คือคิดว่าจะปรับตัวยืนได้แล้วก็ยืนไม่ได้เบรกหลุดลงมา ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับลากยาวไปแถวประมาณ 30,000 กว่านะครับอันนี้ก็เป็นแนวต้านทางฝั่ง trend line เนาะแล้วก็มีแนวต้านตรงนี้ ที่บีบกดลงมาไหมจากแถวประมาณ 293 นะครับ 286 แล้วก็ไล่ลงมาแถว high ตรงนี้ 278 นะครับแล้วก็ไล่ลงมาแถวประมาณ 274 ซึ่งตรงนี้สามารถสะสมพลังนั้นเพื่อน แล้วก็ค่อยๆไต่ เบรกขึ้นไม่ได้นะ อันนี้ก็จะค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเนาะ ก็เป็นแค่การคาดการณ์นะครับในอนาคตนะครับ คราวนี้ในฝั่งเอาคอยเนี่ย มันก็มีบางตัวที่ยังน่าเป็นห่วง บางตัวที่น่าสนใจนะครับตัว listing ที่ผมใส่เป็นสีฟ้าไว้เนี่ยก็มี 4 ตัวที่ผมเปิดไปแล้วนะครับ ก็คือ BNB นะครับผมมี divergence เกิดขึ้น แล้วก็มองความเสี่ยงมอง risk เนี่ย ว่ามันอยู่ใน list ที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับแถวประมาณ3%นะ3%ในการเปิดเนี่ยในฝั่ง SAND เปิดไปก่อนหน้านี้ละ ตั้งแต่ตรงก้นๆละตรงแท่งนี้นะครับปรับตัวขึ้นมาแล้วก็เป็น the แบกอยู่ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาสามารถยืนในแถวกรอบนี้ได้ไหมแล้วก็ปรับตัวเบรกขึ้นต่อนะครับถ้าเบรกขึ้นต่อก็ let profit run ไป ถ้าเกิดถูกทางเนี่ยกลยุทธ์ของผมก็คือ let profit run ไปไกลที่สุดนะครับดอทนะครับดอทก็ยังทรงๆอยู่นะยังทรงๆอยู่ในกรอบนะครับซึ่งอาจจะหาจังหวะในการที่ต้องปรับตัวกลับขึ้นมายืน แล้วก็ค่อยๆเบรกแนวต้าน ขึ้นไปนะแถวประมาณ006นะครับแถวประมาณ0064อะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ 0062เนี่ย ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตเพื่อนๆกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ในฝั่งของพอร์ตตรงนี้เนาะที่เราได้มีการอัปเดตไปนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลัง set up นะครับตัวพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งที่เป็นพอร์ตที่เราจะ challenge ตัวเองนะครับในการที่จะเขาเรียกว่าอะไร เทรดเพื่อให้มันถึง target นะครับในสิ่งที่เราอยากได้ สมมติผมอาจจะตั้ง สิ่งของไว้สิ่งของหนึ่งอย่างเช่นผมอยากได้รถคันใหม่ที่เป็นแบบรถที่เราอยากได้จริงๆนะครับแล้วก็เทรดจากเงินต้นเนี่ยอาจจะแบบ3,500แล้วก็ run snowball ขึ้นไปเรื่อยๆ ของตัวพอร์ตเนี่ยให้มันไปแตะให้ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการซื้อให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่า story ที่เพื่อนๆอยากติดตามกันแล้วผมคิดว่าผมก็ challenge ตัวเองด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตเพื่อนๆกันแล้วกันครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตตลาดภาพรวมกันนะครับแล้วก็มาพูดกันถึงความเงียบเหงาของตลาดนะครับ Fear and Greed Index ก็ drop ลงไปที่ 44 ละซึ่งถ้าเราจะเปิด position ฝั่งขา short แถวโซนนี้เนี่ยก็มี risk ค่อนข้างสูงนะเพราะว่า gap ในการปรับตัวลงเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าความกลัวมันปกคลุมตลาดนะครับอยู่ค่อนข้างเยอะละนะครับเราก็เลยเปิด position ในฝั่งขา long กันก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะฮะถ้าใครที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นเนาะก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละ และใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ